Yeah, well, I'm uh... พิสเซนเตอร์เราเนี่ยเรามีการวางแผนยังไงบ้างคะในช่วงที่งานค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ถึงยังไงนะครับตอนนี้งานค่อนข้างเยอะการเรียนเรามีการวางแผนไหมคะก็จริงๆมีครับหมายถึงว่าการการเรียนของตัวเแบบลมๆใช่ไหมครับก็ก็มีมีอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าหมายถึงว่าจริงๆเรารู้สึกว่าช่วงช่วงมาสามสี่ปีที่ผ่านมาเราก็เรียนเรียนมหาลัยเลยครับเราก็รู้สึกว่ามันมีข้อจํากัดหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าพอเราเรียนจบเราอยากจะออกมาโฟกัสงานเต็มที่อะไรเงี้ยหมือนว่าเรารู้สึกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราได้ทําตามแบบนั้นแต่หมายถึงว่าาเร ก็มีแผนที่อีกสภาพหนึ่งแล้วก็คิดว่าอยากอยากจะเรียนเพิ่มเหมือนกันในช่วงเวลาที่เรียนจบมานี่มีแฟชั่นเปลี่ยนไปไหมคะแต่ว่าสนใจเรื่องอื่นบ้างอะไรเงี้ยคับจริงๆก็มันมันหลักๆมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าเราคอนเซนเทรตกับสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้นเราเราดีฟกับมันมากขึ้นมากกว่าเรามีเวลาโฟกัสมันมากขึ้นอะไรเงี้ยอะไรที่เราสนใจอยู่ตอนนี้คะก็จริงๆช่วงช่วงนี้ถ้าถ้าถ้าเยอะสุดน่าจะเป็นเรื่องเพลงอะเพราะว่า อ่เราก็อย่างที่บอกคือผมผมทำทำ EP อยู่ยอะไรเงี้ยเราก็เหมือนว่ารายละเอียดของแต่ละเพลงการเล่าเรื่องอะไรเงี้ยพอเราพอเราเป็นเป็นเป็นนักแสดงด้วยมันเหมือนว่าเราเราเราชอบการเล่าเรื่องที่ที่ท,ที่ที่มันที่มันลึกลงไปถึงความรู้สึกอะไรเงี้ยเราร<ต>ู้สึกว่าการการเรียงเรื่องเรียงเพลงหรืออะไรต่ตางๆก็ก็ก็คิดกันหลายตลบกันเหมือนกันแสดงว่าเราจะเปลี่ยนแนวเป็นแบบว่าเรียนเรื่องหลังทําเพลงอะไรแบบนี้ไปเลยใช่ไหมคะก็จริงๆยัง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 ไม่ได้อินถึงขั้นว่าทําเพลงให้คนอื่นอะไรเงี้ยแต่เหมือนว่าเราแค่รู้สึกว่างานงานของเราในฐานะศิลปิน อย่างเงี้ยเราอยากจะลงไปอินวอล์ฟมันให้ได้มากที่สุดลงไปทําเองให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ว่ามันจะได้มีความเป็นตัวตนเราอยู่ในนั้นมากที่สุดอะไรเงี้ยทำเรื่องการตลาดเหรอคะที่บอกว่าเราจะต่อโทรเรื่องการตลาดที่เมืองนอกเลยยังมีอยู่ไหมคะก็จริงๆจริงๆอ่าจจะอาจจะเป็นมาร์เก็ตติ้งหรืออาจจะไม่เป็นมาร์เก็ตติ้งแต่ว่าหมายความว่าแพลนแพลนในการจะไปเรียนต่ออะไรเงี้ยก็ก็มีคิดอยู่เลยครับแต่เหมือนว่ามันก็อาจจะอยู่ใน อยู่ในในวงของ business นี่แหละครับแต่ว่าจะอาจจะไปอยู่ที่ขาไหนที่เราอินนะตอนนั้นมากกว่าในปีไหนช่วงระยะอายุเท่าไหร่ก็จะเป็นอินตอบกก็คิดคิดว่ายังอาจจะยังไม่ได้เร็วเร็วๆนี้ขนาดนั้นเลยครับอย่างน้อยก็ผมคิดว่าอาจจะต้องมีปี2ปีอะไรอย่างง <ไป S 1> ี้ครับไปออสเตรเลียมาเราวแ s ชั่นเปลี่ยนบ้างเดยครับไปเห็นมุมมองหลายๆอย่างับชีวิตก็ก็เหมือนเหมือนเราเราหลักๆผมว่าเราเราได้ energy มากกว่าน่ยเรารู้สึกว่าการที่เราได้ไปพักผ่อนเราเหมือนเราเหมือนเราได้ไปไปแบบ ไปอยู่ในที่ที่เราไม่เคยไปได้ไปรับบรรยากาศใหม่ๆไปอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับเราก็มันก็สนุกแล้วเราก็ได้ไปเห็นอะไรต่างๆเราก็รู้สึกว่าเออไปใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็ก็สนุกดีเหมือนกันคลิปนี้แพนไว้นานังครับก็จริงๆประมาณคิวๆเนี้ยล็อกล็อกไว้ประมาณเกือบเกือบปีครัวหมายถึงว่าล็อกล็อกไว้ตั้งแต่ว่อก่อนที่เราการล็อกไว้นานแล้วเลยครับแล้วก็ แล้วก็แต่ว่าถ้าถ้าจองทริปจริงๆก็ประมาณต้นต้นปีอะไรเงี้ยครับแลไปแชทแบทคลับก็แชทแบทครับไปเจอแฟนคลับที่นู่นเยอะเหมือนกันนะครับเยอะมากครับเยอะเยอะมากเยอะจนตกใจเลยครับหลายคลิปออกมาคือเป็นแฟนคลับถ่ายรูปเลยอะค่ะใช่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยครับแล้วมีอันนึงคือแบบว่าติดชแนลหรืออะไรสักอย่างที่เราซื้อด้วยแต่เขาเลยโยงว่าไปพีพีแล้วเปล่าที่เห็นฮิ้วมาอะไรเงี้ยค่ะออ๋ไม่มีครับรองเท้าับใส่มาด้วยอะไรเงี้ยระวังที่ไปเที่ยวเนาะทางคนไทยก็ร้อนเหมือนกัน กาเป็นไงบ้างได้ได้ข่าวไหมได้นะครับได้ข่าวได้ข่าวผัดดราม่าได้ข่าดราม่าได้ดราม่าเลยก็ได้ทราบมาอยู่ครับก็คนบอกมาเยอะเหมือนกันเราก็เลยปกติไม่ค่อยเล่นทวิตเตอร์เลยก็พี่ไปตามดูบ้างตกใจไม่ค่อเดือนเลงค่ะเฟลาไหมคะช่วงนั้นไปเที่ยวดีๆก็มีดราม่าก็จริงๆเหมือนเหมือนเหมือนเราเรายังงงๆมากกว่าถามเพราะเหมือนกับว่าเราเรายังไม่รู้ว่าว่าจริงๆเราเนื้อหาของของของเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับว่าเพิ่งจะไปตามอ่านเพราะตามอ่านแล้วก็ ถา,ถามว่าเฟลไหมผมว่าเราจริงๆก็นิดนิดหน่อยนิดหน่อย mm hmm. แต่หมายถึงว่าพอพอเราได้คุยกับคนหลายๆคนอะไรเงี้ยได้ได้กำลังใจจากหลายฝั่งเ, mm hmm. เราก็รู้สึกว่าเราเราก็เออเราก็าฟื้นฟูนฟนตัวเองได้ได้ในแบบเวลาแป๊บเดียวไม่ไม่ได้แบบข้ามวานันแบบติดใจขนาดรู้สึกขัดก็รู้สึกยังไงหรอผมรู้สึกว่า <Okay. S 1> เราอาจจะรู้สึกว่าเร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 า,เรา,เ,รา,เ,ราเราไม่ได้เห็นมุมมอง หรือนิยามของคาว่าศิลปินแบบแบบนั้นนบผมผมรู้สึกว่าเหมือนคำว่าศิลปินเราเราเราในฐานะศิลปินเราเราสื่อสารงานศิลป,ปะมันมันไม่มันไม่ได้ถูกจํากัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยหมือว่าการพูดการทําอะไรหรือว่าทุกอย่างหรือแม้กระทั่งการที่ผมทําธุรกิจอเงี้ยผมก็มองว่ามันเป็นงานศิลป,ปะอย่างหนึ่งที่เราเอาตัวตนของเราลงไปใส่ในนั้นเอาวิธีการเอาแอ t i ิจูดของเราไปอยู่ในนั้นแล้วเราก็ ทิตมันว่ามันเป็นงานศิลปะที่มีความเป็นตัวตนของเราอยู่ในนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกจํากัดด้วยทุกอย่างแค่เราตื่นขึ้นมาวิธีการใช้ชีวิตการการที่เราจะเลือกกินข้าววิธีการใช้ชีวิตทุกอย่างผมว่ามันมันก็เป็นศิลปะของตัวเราเองหมดแล้วที่ท <c oughs> อ่านเยอมันแรงไหมก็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 แรงบางบางอันเลยคจากทางรู้ว่าเราแบบมองเราไม่ใช่ศิลปินเลยอย่างเงี้ยค่ะคำนี้แบบนี้ครับก็ ผมว่าผมผมจะบอกจริงๆแล้วหมายว่าเราเราอาจจะมองไม่เหมือนกันในในนิยามของคาว่าศิลปินอะไรอย่างเงี้ยนะข่กดพูดเป็นแฮชแท็กเขาไปหน่วงกับภาพดีใจเรามากเลยนะตอนที่ที่เป็นอะไรเงี้ยใช่จริงๆผมผมก็ค่อนข้าง เป็นหัววีพีเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่าเหมือนว่าหลายๆคนก็น่าจะน่าจะคุยกันเพราะเหมือนว่าเราก็จะมีกลุ่มที่เหมือนว่าแบบมีแบบมีหลายๆคนในทีมอะไรอย่างเงี้ยตอนเราได้เห็นสัมภาษณ์เราได้เห็นเขาสัมภาษณ์ไหยอะเฮ้ยเขาสัมภาษณ์อะไเขารอได้ด้วยอะเขาตั้งตรอเลยครับเขาเป็นหัวทีมทะเลกูเป็นหัววีพีกินดูไง คือ <c ười> แบบเรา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 เห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนว่าเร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 ารู้จักเขาอยู่แล้วเหมือนว่าพีพีเขาจะเป็นคนที่แคร์คนรอ,รอบตัวเขามาคนที่แบบอยู่อยู่ในวงในใกล้ๆเขาแบบทุกคน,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 นในทีมเพื่อกันหรือแม้กระทั่งตัวผมเองอ่างเงี้ยเราจะสัมผัสได้ว่าต,วตัวเขาเป็นคนที่แคร์คนรอบตัวมาแล้วก็ผมคิดว่าเขาเขาเขาอาจจะร,รู้สึกแหละว่าว่าเป็นห่วงคนรอบตัวของเขาด้วยที่เป็นที่เป็นประเด็นใหญ่ของเขาในช่วงดราม่าเราคุยอะไรกันไหมครับแบบว่าให้กาลังใจกันยังไงครับก็ จริงๆไม่ไม่ไม่ได้คุยกันโดยตรงเลยแต่ว่าก็จะมีในคุยกันในทีมหรือว่าในกลุ่มที่มันมีหลายๆคนอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนกับว่าก็จะมีคนคอยอัปเดตมาให้ฟังว่าสถานการณ์มันมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันมีความคิดเห็นจากจากคนอื่นยังไงบ้างหรือว่าหรือว่า,าเหตุการมันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยแฟนคลับเองก็เกิดแฮชแท็กขึ้นมาว่าภูมิใจในตัวศิลปินบิวกิ้นครับ ก็ก็ดีดีใจครับดีใจผมผมรู้สึกว่าเหมถึนว่าอย่างอย่างที่บอกคือตัวตนของเราอ่ะมันมันคือมันคือมันก็คือความศิลปินของเราแหละในการที่เราทําทุกๆกอย่างอะไรเงี้ยเราเราดีใจที่งานศิลปะหรือตัวตนของเรามันมีคนที่ให้คุณค่าเราอยู่ จากที่เขาออกมาขอโทษเราได้เห็นเรารู้สึกอย่างไรบ้างก็คือเราเรา,เราก็รู้สึกว่าเราก็เราก็ไม่ไม่ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนนั้นอะไรเงี้ยหมถึงว่าเราเราอาจจะมีเสียรู้สึกนิดนึงแต่เหมืองว่าพอพอ,พอเราได้คุยกับหลายๆคนเราก็โอเคขึ้นแต่ว่าพอพอ,พอเราได้เห็นเขาอ,ออกมาพูดเราก็รู้สึกว่าก็ก็ก็เริ่ม เห็นใจเขาทำให้พัลเมอร์โซนิกมีกดดันขึ้นไหมครับก็ค่อนค่อนค่อนข้างเพรว่ามันมันสองมุมอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามุมหนึ่งเราเราได้เห็นความคิดเห็นแบบน,นั้นแต่มหมายถึงว่าในอีกมุมหนึ่งคือจากจากรอบๆตัวของเราหรือว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็ได้อีกอีกอกําลังใจที่ที่ซัพพอร์ตทำให้เราแบบเฮ้ยม,มีใจอยากจะไป ไปไปทำงานนี้ให้ออกมาดีที่สุดเอยการเลยเนี่ยคนคาดหวังมากเลยนะนคจริงจริงก็ <ๆ S 1> ก, <ๆ S 1> ก,ก,ก็ก็กดดันเหนนะมือนกันหมายถึงว่าทุกทุกครั้งเลยเงี้ยทุกครั้งที่แบบได้ได้ได้มีโอกาสใหม่ๆสำหรับตัวเองแล้วพอเป็นโอกาสที่ใหญ่เลยเงี้ยก็ก็รู้สึกกดดันกดดันมากเือนะแต่ว่าเต็มทำให้เต็มที่แล้วก็หมายกว่า พี่ๆทุกคนก็คอยสัพผ่อแล้วให้กำลังใจตลอดเนี้ยรับฟังพี่ด้วยจริงเราอยากจะฟ้องแบบว่าทางโน้นมากทางนีนะฮะฟ้องข้อหาอะไรแบบเนี้ยเพราะเขาใช้ควาุแรงมากคงคงคงไม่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 ได้ฟ้องะรเงี้ยเรผมรู้สึกว่ามันเขาเขาก็แชร์ที่จุดเขาอะไรอย่างเงี้ยมีมีวิธีการคิดของเขาเนี่ยาว่าใครใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเลยอย่างอย่างผมผมอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดเหมือนเขาเพราะว่าแต่ว่าเขาเขาาไม่ได้ไม่ได้พาดพิงหรือว่าแบบอ่า Uh, ทำให้เราแบบเสียหายในในใน,ในเชิงปฏิบัติหรืออะไรนะครับสมหรับตอนี<ท>้พร้อมยังไงบ้างครับก็ก็เต็มเต็มความพร้อม, <c oughs> อ,อ,มอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ก็จริงๆวางวางโชว์เสร็จแล้ววางโชว์เสร็จแล้วแล้วก็กำลังเซตอัพเลยทุกอย่างมันก็จะมีรายละเอียดมากๆพอพอวันนี้ที่เราเออกมาเปิดบริษัททําเองมันเหมือนกับว่างานนี้เราเรารับเข้ามาทําเองกับทีมอะไรเงี้ยเราก็ก็ก็โอ้โหรายละเอียดมันเยอะมากไม่ว่าใช่วงแบ็กอัพดิเร렉ชันการทําดนตรีหรือว่าเพลงที่เราจะเลือกไปร้องที่นู่นหรือว่ากราฟิกหรือว่าบล็อกกิ้งอะไรต่างๆทุกอย่าง มันมันดีเทลไปหมดเลยเราว่าเราเราจะสื่อสารอะไรกับกับโชว์โชวนี้ไปงานใหญ่ในขณะที่เราแบบเป็นเป็นค่าของเราเองเลยมันยากไหมครับลุค่อนข้างยากครับค่อนข้างยากเพราะว่ามันมันเราเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากในการทำทำโชว์หรืออะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็ ก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆไปชวนคนนั้นคนนี้มาช่วยเราทําในแต่ละมุมที่เราอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรค่ะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนคะมีเพลงไทยต่างชาติยังไงบ้างคะก็คิดคิดว่าอาจจะเป็นเพลงไทยเลยครับเพราะว่าเหมือนว่าพอเราพอเราเป็นศิลปินไทยแล้วก็เหมือนว่าเราเราเราก็รู้สึกว่า Rôle, lebih, <eri> เราเราเราเป็นศิลปินไทยแล้วเรามีโอกาสได้บินตรงนั้นเราก็อยากจะถ่ายทอดความเป็นตัวเราสังคมของเราวัฒนธรรมเรามากกว่าเลยครับคุณตามีการเป็นอะไรบ้างโอ้ พูดเป็นเล่นไปครับอนนตี้ก็โอเคโอเคครับช่วงนี้ก็เรื่อยๆหมายว่าตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีออกออกออกโปรดักช์นแล้วเรื่อยๆมาเลยแต่หมายถึงว่าปีปีนี้เราก็มีมีแพลนอีกหลายๆอย่างที่ใกล้ๆจะออกมาแล้วอีกอีกหลายๆตัวเลยที่ผมคิดว่าในช่วงในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะเห็นอะไรหลายๆอย่างรวมถึงการไปไปคอลแลบกับกับอ่าออแกเนอซิชันอื่นๆอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะมีอะไรซื้อมาอะไรนะคะซื้อาอะไรนะคะวิต้าครับคราวนี้ก็มีอยู่สองตัว พี่สองมี่สองตัวแล้วมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีมีพัสดุกับอี่มูนตามใช่ก็เป็นการเสริมสมองกับการสริมมีแบบภูมคุ้มกันอะไรอย่างงี้ก็นี่เราแข็งแรงมากเราภูมคุ้มกันที่ดีครับติดตามได้ไงบ้างติดตามอะไรได้บ้างก็ตอนนี้เรามีโซเชียลมีเดียของวิทอนไทยแลนด์นะครับช่องทางเลยแล้วก็ตอนนี้มีขายในร้านสดตดด้วยอ่ันนี้หนึ่งพันล่าสุดพีพีลงอ่างคายยังไงคะลงอ่างเพลงล่าสุดเอาไว้ถามพรุ่งนี้ค่ะเอาไว้ถามพรุ่งนี้พร้อมหรือเปล่าเซตาเห ถามความรู้สึกเราไม่ได้เพราะเราวันนั้นเราก็เราก็อุ้ยเราเห็นเราเห็นเราเรารู้เรารู้เรื่องราวว่าเหมือนว่ามันจะมีเพลงอะไรบ้างแล้วก็มันมีเพลงอะไรบ้างแล้วก็จะถ่ายอะไรบ้างคือคือเราเราจะมีกลุ่มที่เราเราจะรู้อยู่ว่าอ่อัปเดตใช่ไหมใช่จริงๆเหมือนเหมือนเราสองคนก็มีทีมงานที่เป็นทีมงานเดียวกันเป็นทีมงานเดียวกัน ทั้งหมดเตกลงเราเป็นคนน้องใส่ตาเขาหรือเปล่าหรือเพลงนี้ค่ะอีนี้ก็ต้องไปถามเขาแล้วน้องสสยตาด้วยมาถามก้งดีเอามาด้วยค่ะโอเคอคค่วิทลด้วยนะค่ะขอกวิทห้ามตัดราคาีดตัวนะคะตี่ตัวนเมดเลยค่ะีวเด้๋ยวปีนี้มาอีกหลายเลยับห้ามตัดคะไรครับราคาีก